เมื่อก่อนน่ะค่ะ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วอะ เราจะใช้วิธีการหว่านโดยตลอด และเราอะมี ด้วยความที่ข้อจำกัด คือเรามีนาแค่ สาม ไร่ แล้วเราหว่านเราได้ข้าวแค่ ห้าร้อย โล มันไม่พอกินทั้งปี ครอบครัวเราอะค่ะไม่พอกิน
ครับ
เราก็เลยหาวิธีว่า เออ เราจะทำยังไงให้มันได้ข้าวมากขึ้น ปีที่แล้วเราเลยตัดสินใจใช้รถดำ เพราะว่า ว่าเรารู้จักกับเจ้าของรถดำเป็นการส่วนตัว ก็คือไปเจอกันใน อ่า กลุ่ม Young Smart เนาะเราก็เลยให้พี่เขามาดำให้เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
ปรากฏว่าเราดำไปแล้วเนี่ยค่ะ จากที่เราเคยได้ข้าวอะค่ะ ห้าร้อย โล ปีที่แล้วเรา เราได้ หนึ่งพัน กิโล
โอ้ มันสองเท่าเลยเหรอครับ
ค่ะ มันเท่าหนึ่งเท่าตัวเลยอะค่ะ
โอ้ เท่าหนึ่ง เท่าตัวเลยอืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ มัน วิธีเนี้ยมันเป็นวิธีที่มันคุ้มค่ากับการที่เราลงทุน
อืม
เรา ปีนี้ก็เลยทำซ้ำอีกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เกษตรเมืองช้างจะพาท่านผู้ชมมาดูรถดำนานะครับ ผมนี่ครับ ตอนนี้มาอยู่สองคันนะครับ บรรยากาศดำนานะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของนะครับ ผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมพรศักดิ์
ครับให้แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับพรศักดิ์ศรัทธาธรรมครับ อยู่สำโรงทาบครับ ก็รับจ้างดำนาครับรถเดินตามหกแถวของคูโบต้าครับผม
อ๋อ นี่นี่นี่มาดูก่อน มาดูรถก่อน เครื่องเป็นเครื่องแบบไหนบ้างครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
ก็เครื่องเบนซินครับ
เครื่องเบนซิน
เครื่องเบนซินเดินตามหกแถว
หกแถวคูโบต้าเนาะ
ใช่ครับ
อืม นี่ครับ เครื่อง เครื่องนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
เอ่อใช้มาสี่ปีแล้วครับ
สี่ปีโอ้
ใช่ครับ
ตั้งสี่ปีแล้ว เป็นไงบ้างครับ การใช้งานสี่ปีนะครับเครื่องใช้งานดีไหมครับผม
ครับ ครับ ก็ดีครับ เราก็
อืม
มีมีความรู้ช่างพื้นฐาน อ่าแล้วก็ซ่อม
อ๋อ
maintenance ด้วยตัวเองได้ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อ๋อนี่ครับสำคัญคือเราเป็นช่างด้วยนะครับสามารถที่จะซ่อมบำรุงเองนะครับ
ครับผม ใช่ใช่
จะประหยัดต้นทุนไปเยอะเลย
ครับ ใช่ครับไม่ต้องรอช่างศูนย์
นะครับ อ๋อ
ถ้ารอช่างศูนย์งานก็ไม่เดิน
ครับผม
ใช่
ตอนแรกนี่คือซื้อสองคันเลยไหมหรือซื้อทีละคัน
เออซื้อคันเดียวครับ
คันเดียว
ก็ปีนี้ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคัน
อ๋อ ตัวไอตัวไหนคันใหม่ครับ
ตัวตัวนู้นคัน
คันใหม่
ตัวนี้คันใหม่
อ๋อ
ตัวนี้คันใหม่
อ๋อ อย่างเครื่องหนึ่งนี่แพงไหมครับ ประมาณเท่าไหร่
เออผมคันนี้ผมซื้อมือสองครับ
มือสองอ๋อ
ใช่ครับ ซื้อมาแปดหมื่น
แปดหมื่นโอ้ถ้ามือหนึ่งก็เป็นแสนเนาะ
ครับแต่ถ้าแต่ถ้ามือหนึ่งก็แสนแสนห้าถึงแสนเจ็ด
หลักแสนเลย อืม
ครับ รุ่นใหม่จะเป็นสีส้ม
ครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นครับผม รุ่นใหม่จะเป็นสีส้ม
อ๋อ นี่ครับผม ประสิทธิภาพในการดำนานะครับ หนึ่งคันนะครับ หนึ่งวันสามารถดำนาประมาณกี่ไร่ครับ
ได้ประมาณห้าไร่ต่อคันครับขึ้นอยู่ครับ
ห้าไร่ต่อคัน
ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย แล้วก็ความชำนาญของคนขับด้วย
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับ
อย่างมาวันนี้นะครับ จะมีสองคันนะครับ ฉะนั้นแปลว่าวันหนึ่งก็สามารถนะครับ ประมาณสิบไร่เนาะ สองคัน
ครับ ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงสิบไร่นะครับ
ครับผม
นี่ครับ เราดูการดำนาอย่างเมามันเลยครับผม <laughs> สำหรับใครที่สนใจดำนานะครับ หนึ่งคือต้อง ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
ครับ การการดำนานะครับ เราต้องเตรียมดินให้ได้ครับตีเทือกรูปเทือกให้มันเป็นโคลนครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ต้องเสมอสำคัญคือในในพื้นที่ต้องมีน้ำ เพราะว่าการการเพาะกล้ามันใช้เวลาสิบห้าประมาณสิบห้าวันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าถ้าช่วงนี้เรามีน้ำเราอยากดำนา ทีนี้ สิบห้าวันรอกล้า น้ำอาจจะแห้งหรือฝนไม่ตกเงี้ยเราไม่มีน้ำในแปลงอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะดำได้ครับสำคัญเราต้องมีน้ำในแปลงนาด้วย
อ๋อ ครับผม
ครับมีแหล่งน้ำด้วยหรือเขตชลประทานอย่างเงี้ยครับ
ครับใน
สามารถควบคุมน้ำได้ก็โอเค
อืมในในในส่วนของพันธุ์ข้าวนะพันธุ์ข้าวนี่คือเจ้าของทำเองหรือว่าที่นี่มีบริการด้วยครับพันธุ์ข้าว
ก็ถ้า ก็รับเพาะครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือถ้าราคาราคาปีนี้ก็คืออ่ารวมกล้าผมดำพันหกครับผมถ้าเมล็ดพันธุ์เจ้าของแปลงเอามาให้ผมก็ราคาพันสี่ต่อไร่
ครับ นะครับสำหรับเม็ดพันธุ์นี่คือเรามีให้หรือว่าเกษตรกรสนใจคือเอามาให้ครับ
ครับก็ก็แล้วแต่ครับอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยข้าวหอมนิลหรือข้าวแบบที่ไม่ใช่ร้อยห้า
ครับ
เราเราเราไม่สามารถที่จะ support ได้ลูกค้าก็เอามาเองก็ได้แต่ถ้าเป็นข้าวมะลิร้อยห้าอย่างเงี้ยครับทาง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 นี้ก็มีมีบริการ
อืม ครับ อืมครับผม
ครับผม
อืมนี่ครับเอาเป็นว่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม
ครับ
อ่าอย่างหนึ่งไร่นะครับ เราจะต้องเตรียมกล้าไว้ประมาณกี่กิโลครับผม
เอ่อถ้าก็ประมาณสิบสามถึงสิบห้ากิโลครับผมเพราะว่าเผื่อ
โอ้ประหยัดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆใช้ไม่เยอะแต่เราต้องเผื่อเผื่อเผื่ออ่าตอนเพาะข้าวกล้ามันเสียหายเงี้ย
อืม
ครับเราต้องเผื่อเพราะว่าการเอ่อการเพาะมันใช้เวลาถ้าเราถ้าเราเพาะมันมันเอ่อเพาะแล้วไปดำไม่เต็มพื้นที่อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องเสียเวลาอีกสิบห้าวันในการเพาะใหม่
อืม
ใช่ครับเราต้องเพาะเผื่อ
ครับผม
ถึงถึงจะถึงจะไม่มีปัญหาแล้วก็
อืม
การดำนาก็จะได้เต็มแปลงทีเดียวเลย
ครับ เนาะสำคัญต้องมีน้ำนะครับ
ใช่ครับ
อย่างตรงนี้ที่มาดำอันนี้นะครับเราจะเห็นมีแหล่งน้ำนะครับมีห้วยนะครับที่อยู่รอบด้านเลยนะครับ
มีคลองครับ
เนาะอย่างวันนี้มาดำอยู่ที่สามไร่เนาะ
ใช่ครับ
อย่างหน้าตอนนี้ราคาน้ำมันณวันนี้ตอนนี้รับจ้างไร่เท่าไหร่ครับ
ครับก็ไร่พันหกครับตอนนี้แล้ว
พันหกรวมถึงค่าพันข้าวด้วยไหมหรือต่างหาก
ครับ ครับบริการครับพันข้าวรวมแล้วครับ
อ๋อรวมแล้วเนาะ
ครับผม
อืมสลับพันข้าวสลับพันข้าวที่เพาะคือจะเพาะใส่ถาดหรือว่าแบบไหนครับ
เออก็เป็นถาดถาดเฉพาะครับยังไงก็ต้องต้องเพาะในถาดอยู่แล้วเพราะว่า มันต้องใส่เครื่องครับขนาดความกว้างความยาวอะไรเงี้ยมันต้องได้ครับ
อืม อืม ครับผม นะครับสำหรับการรับจ้างนะครับตอนนี้คือสามารถที่จะดำ ที่ไหนได้บ้างครับผมลองลองแจ้งให้ท่านผู้ชมเผื่อใครสนใจครับ
ก็ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์เนาะสามารถแจ้งได้เลยเนาะ
ครับผมครับผม
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เอ่อศูนย์แปดหก
ครับ
ห้าสี่สามหนึ่งหกเก้าหนึ่งครับ
ครับสำหรับใครสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลย
ครับผม
นะครับพาดูเครื่องนะครับว่าหลักการทำงานของเครื่องเป็นไงบ้างครับ
ครับผมเอ่อตัวนี้
เริ่มได้เลยต้องทำไงบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ต้นกำลัง
ครับ
เอ่อตัวเอ่อตัวนี้ก็จะเป็นชุดกลไกระบบไฮดรอลิก แล้วก็ ตัวปักดำครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อ ครับกลไกกลไกการปักดำก็จะส่งกำลังในข้างในตัวนี้ครับ
อืม ครับ
เข้าไปถึงกระปุกเกียร์กระปุกเกียร์ชุดปักดำ ก็จะแยกไปซ้ายขวา ครับผม สายพานตัวนี้ก็จะเป็นสายพานป้อนกล้า
อ๋อมันมัน
จะจะดันกล้าลง
จะดันกล้าลง
ใช่ครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น จะเป็นหัวปักดำ
อืม
จะจับกล้าลง
จับก้าลงจับก้าลง
ครับ ใช่ครับ
ครับผม นี่ครับ การสตาร์ทก็คือจะดึงตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ เป็นสตาร์ทดึงครับ
ครับ
ดึงตัวนี้
สตาร์ทดึง
ใช่ครับ
อืมแล้วก็มีมีเกียร์อะไรบ้างครับที่ที่เห็นตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นชุด control นะ อันนี้เป็นเกียร์ เกียร์เดินทาง เดินทางก็จะเร็ว อันนี้เดินหน้าทำงานเกียร์ว่างเกียร์ถอยหลัง ในการเดินเดินหน้าถอยหลังของรถ
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นชุด control ในการปักดำแล้วก็ยก ยกยกตัวรถครับ
ครับ
เป็นชุดไฮดรอลิก
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นชุดคลัตช์ครับ
อืม
อ่า
คลัตช์นี่คือไว้ไว้ไว้ใช้ใช้ตอนไหนบ้าง
ครับ ก็ก็ใช้ตอนเราจะเปลี่ยนเกียร์
อ๋อ
ใช่ครับ ต้อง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 ใส่คลัตช์ต้องยกคลัตช์ก่อน
ครับผม
เหมือนรถยนต์ ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่ง
อืม คันเร่ง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะเหมือนรถไถเดินตาม
อืมนี่ครับ
ต้องบีบบีบเลี้ยว
ครับผม นี่ครับอันนี้มาด้วยกันสองคันนะครับ
ใช่ ครับ
มาสองคันก็ต้องขึ้นเทเลอร์มาเนาะเทเลอร์นี่ครับผมลากไปเลยครับ อ่ามามามาดูเทเลอร์นะครับเทเลอร์นี่คือเป็นเทเลอร์พิเศษยาวกว่าเทเลอร์ทั่วไปเนาะข้างหน้านี่คือไว้ใส่อะไรบ้างครับ
ก็ก็มีไว้ขนกล้าครับ
อืม
ขนกล้าแล้วก็รถด้านหลัง
จะไว้ขนกล้าเนาะอย่างอย่างสองเทเลอร์กับตัวรถนะครับ สามารถขนกล้าได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เออประมาณประมาณสามร้อยถาด
สามร้อยถาด
ใช่ครับ เฉพาะเฉพาะใส่เทรลเลอร์
อืม ครับผม
ครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราดำส่วนใหญ่เราดำวันหนึ่งก็คือเตรียมกล้าสิบไร่ก็ประมาณสี่ร้อย
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ก็ก็จะเตรียมวันต่อวัน
ครับ
เราดำแค่นี้เราก็เตรียมเราดำได้ขนาดเนี้ยเราก็เตรียมเตรียมกล้าแค่นี้
ครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการทำนานะครับเนาะคือทุกวันนี้ถ้าจะดำนานะครับ เราจะหาคนที่จะมาดำยากเนาะ
ใช่ครับ
อย่างทุกวันนี้ค่าแรงในการดำนาประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อตอนนี้ก็สามร้อยต่อวัน
สามร้อยนี่หาได้ไหมครับสามร้อย
หาหายากครับ
หายากเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืมอย่างเครื่องนี้หนึ่งเครื่องสามารถใช้ได้ห้าไร่เนาะแต่ถ้าคนนะครับ
ใช่ครับ
คนห้าไร่นี่คือต้องใช้คนประมาณกี่คนพอพอทราบไหมครับ
เออสิบคนน่าจะสองวัน
อืมสิบคนสองวัน
ใช่ ครับ
นะครับ
ไม่ไม่รวมไม่รวมการถอนกล้า
อ๋อ
ครับ
ลองนับดูครับอันไหนประหยัดต้นทุนกว่าเนาะเนี่ยต่างกันเยอะเลยครับผม
ถอนกล้าก็ ครับ
เนาะอย่างอย่างการที่เราใช้เครื่องดำนะครับ มันก็จะมีข้อดีเนาะหญ้านะครับในส่วนของการกำจัดวัชพืชเนาะหญ้ามันเกิดยากช้าด้วยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราเราปักดำเป็นต้นข้าวแล้ว
อืม อืม
หญ้ายังไม่เกิดครับ
ครับผม
พอเราปักดำปุ๊บเราเอาน้ำเข้าไป
ครับ
มันก็จะง่ายต่อการควบคุมควบคุมหญ้าครับ
อืมแล้วสำหรับการดูแลครับอ่าหลังจากที่หว่านหลังหลังจากที่ดำเสร็จแล้วนะครับ เจ้าของควรดูแลยังไงบ้างดูน้ำเปิดน้ำอะไรยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ คือตั้งแต่เตรียมแปลงแล้วเราต้องเตรียมเตรียมแปลงให้เสมอครับตีเทือกตีอะไรให้มันเสมอ
ครับ
พอเสมอปุ๊บอ่าเราปักดำสองสามวันกล้าต้นกล้า มันจะแทงรากจับดินแล้วเราก็เอาน้ำใส่
อืม
ครับผม ทีนี้ก็เราก็ เอ่อดูแล ดูแลแปลงกล้าปกติเหมือนทั่วไปเลยครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรระยะอะไรก็ ก็ทั่วไปเลย
ครับ
ครับผม
อืมนี่ครับผมวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะครับในการดำนาครับอีกวิธีหนึ่งนะครับกับทันยุคทันสมัยนะครับผมในการทำเกษตรทุกวันเนาะ บางทีปัญหาการที่เราไถ ในการนาดำนะครับบางทีที่เจอปัญหาอย่างผมเจอนะครับดำนาเอ้ยบางทีหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวเสร็จแล้วเจอฝนฝนก็เสียต้องหว่านรอบสองนะครับเนาะแต่ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะอ่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ใช้ได้นะครับผมแต่ต้องมีน้ำเนาะสำคัญเรื่องน้ำ
ครับ ใช่ครับ
นะครับใครที่มีที่นานะครับอยู่ติดแหล่งน้ำนะก็จะได้เปรียบนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับ อย่างนี้นะครับวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่อ่าได้มาแชร์ความรู้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ